สวัสดีครับ พบกันที่ศูนย์สุขภาพเท้า Talon เหมือนเดิมนะครับ ในสัปดาห์นี้ จะมาพูดถึงในเรื่องของรองช้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะในคลิปก่อนๆนั้นหมอเคยพูดในเรื่องของรองช้ำมาก่อนแล้วว่ารองช้ำคืออะไร นี่เรามาจะทบทวนกันนิดหนึ่งเนาะสำหรับ ผู้ชมหรือผู้ติดตามทางเพจนะครับเผื่อไม่ได้ไปดูย้อนหลังไม่ได้ไปดูย้อนหลังเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับทีนี้ในส่วนของรองช้ำเนี่ยคือการเจ็บผังผืดใต้ส้นเท้าของเรานะครับเจ็บผังผืดใต้ส้นเท้าของเราก็คือว่ามีอาการเจ็บตอนตื่นนอนมาใหม่ๆก้าวเท้าลงจากเตียงนะครับก้าวเท้าลงจากเตียงแล้วก็มีอาการเจ็บที่ที่ส้นเท้านะครับ โดยระยะเวลาการเจ็บเนี่ยมันก็จะเจ็บตอนช่วงที่ลงน้ำหนักนะครับคือคือลงจากเตียงปุ๊บลงจาก การเดินมันก็จะทำให้มีอาการเจ็บบริเวณส้นเท้านะครับหรือบางครั้ง ช่วง เย็นๆหลังจากที่เราเดินมานานๆละ มันก็จะมีอาการเจ็บเกิดขึ้นที่ที่ส้นเท้านะครับทีนี้นั่นคืออาการอย่างหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่า ตัวนั้นคือรองช้ำนะครับคือรองช้ำเนาะในส่วนของรองช้ำเนี่ยสาเหตุหลักๆก็คือว่า เอ็นฝ่าเท้าบริเวณตรงนั้นอะ ตึงมากเกินไป แล้วมีอาการอักเสบที่ที่ส้นเท้าหรือบางคน มีลักษณะเท้าที่ไม่มีอุ้งนะหรือบางคนเท้าแบนอย่างเงี้ยก็จะมีน้ำหนักที่ รองรับมากเกินไปที่บริเวณส้นเท้าตอนที่เราเดิน นะครับตอนที่เราเดินมันจะมีบางจังหวะที่เราเดินลงส้นเท้านั้นมันได้รับแรงกระแทกนะเรา กระแทกไปที่พื้นเท่าไหร่แรงที่สะท้อนกลับมาที่ส้นเท้าก็เท่านั้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ในส่วนของรองช้ำเนี่ยวิธีการดูแลเบื้องต้นนะครับถ้ามันมีอาการอักเสบมากๆเราก็ควรที่จะ ประคบเย็นนะครับประคบเย็นหรือบางทีตอนนอนนะครับตอนนอนเนี่ยมันจะมีวัสดุหนึ่งที่เวลาเรานอนเนี่ย ตัวตัวเท้าของเราเนี่ยมันจะกระดกลงนะครับพอกระดกลงเนี่ย มันจะทำให้เอ็น ผังผืดใต้ฝ่าเท้าของเราเนี่ย มันจะ หดสั้นนะครับหดสั้นเกร็งอยู่ตลอด พอเราเดินลงพื้นตอนเช้าเนี่ยมันจะเหยียดตึงกระทันหันทำให้เราเจ็บฝ่าเท้าที่ส้นเท้าก็ ฉะนั้นเวลาเราจะนอนเนี่ยเราจะ พยายาม ยืดก่อนนอนเนาะยืดก่อนนอนเพื่อให้ไอ้เจ้าผังผืดเนี่ยไม่ไม่ตึงมากเกินไปนะครับแล้วก็เราก็อาจจะต้องประคบเย็นนะครับประคบเย็น เนาะประคบเย็นแล้วก็ก่อนที่เราจะ ออกกำลังกายหรือว่ายืดกล้ามเนื้อเราก็ประคบอุ่นได้นะครับหรือบางทีเราอาจจะใช้ ลักษณะของลูกบอลเนาะลูกบอลกิ้งไปกิ้งมาที่ฝ่าเท้านะครับเพื่อ ตึงหรือนวดบริเวณฝ่าเท้านะครับให้เอ็นฝ่าเท้าบริเวณตรงนั้นน่ะมันหย่อนนะครับทีนี้ ในส่วนของรองเท้าเนาะในส่วนของรองเท้าเนี่ยอย่างของ Talon ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นของ Talon ของเราเนี่ยนะครับบริเวณของรองเท้าของ Talon ตรงนี้ที่เขาทำเนี่ยมันก็จะมีลักษณะค่อนข้างที่จะ support ในเรื่องของรองช้ำได้ดีเหมือนกันเท่าที่หมอดูก็คือว่าบริเวณตรงนี้ มันจะมีรอย อ่าเขาจะเรียกว่าเขาใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปบริเวณตรงนี้ก็คือมีความนุ่มมากขึ้นนะครับมีความนุ่มมากขึ้นรองรับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับมีอุ้งเท้า คู่นี้ก็จะมีอุ้งเท้านิดนึงนะครับมีอุ้งเท้านิดนึงลักษณะเป็นสไตล์รองเท้าแตะนะครับมีอุ้งเท้าเพื่อเพื่ออ่าไปช่วยในเรื่องของเอ็นฝ่าเท้านิดนึงนะครับคือ คือตัวอุ้งเท้ามันจะดันเอ็นฝ่าเท้าขึ้นนิดนึง เพื่อไปทำให้ไอ้ตัวเอ็นฝ่าเท้าเนี่ยที่มันหดสั้นเนี่ยมันมีความคลายกล้ามเนื้อลงไปนะครับ ก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่ามีคนที่เขามีอาการเจ็บมากๆเนาะอาจจะต้องมาทำแผ่นรองเฉพาะบุคคลแบบนี้นะ แล้วก็บวกกับตัดรองเท้าได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเป็นกรณีไปว่า มีเท้าผิดรูปมากไหมหรือว่ามีอาการผิดปกติอย่างไรหรือบางครั้งตัดแผ่นรองอย่างเดียวก็ได้นะครับ ตัดแผ่นรองอย่างเดียวก็ได้แล้วก็เอาไปใส่กับรองเท้าผ้าใบที่ที่ ผู้ชมดูได้เลยนะครับก็คือ ใส่ตัวแผ่นรองนะนะคือเวลาเราตัดไปปุ๊บเนี่ยก็จะมี การปรับองศาแล้วก็ปรับตามฟังก์ชันเท้าที่ที่ควรจะเป็นนะครับก็จะลด อาการเจ็บของแผ่นรองได้อาการเจ็บของของรองช้ำได้นะครับ หรือ เราจะเห็น ตัวนี้ นะเขาเรียกว่า heel aperture นะครับก็คือว่า บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นรองช้ำ แต่ว่ามีอาการเจ็บที่ส้นเท้านะครับเขาเรียกว่า heel spur หรืออาการเจ็บส้นเท้าซึ่งเกิดจาก กระดูกงอกที่ที่ส้นเท้า ก็เวลาเราทำแผ่นรองเฉพาะบุคคลเนี่ย เราก็จะ ใส่ตัว heel aperture เข้าไปเพื่อไม่ให้ น้ำหนัก กดบริเวณตรงที่เป็น heel spur นะครับก็จะทำให้ลดอาการเจ็บได้นะครับลดอาการเจ็บได้ นอกจากนี้เราก็จะ ปรับองศาเท้าให้ใหม่ เพื่อให้ เพื่อให้หน้าที่ของเท้าเนี่ยมันเปลี่ยนไป แล้วก็ลดน้ำหนักที่กดลงบริเวณส้นเท้าให้มากที่สุดนะครับ ในส่วนของรองเท้าคู่นี้ นะครับ มันจะเป็นลักษณะของทรงรองเท้าผู้หญิงเนาะ ก็นำแผ่นรองมาตัดเหมือนกัน แต่ตัวนี้แผ่นรองตัวนี้จะถอดออกไม่ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบเลยนะ ทีนี้ ลักษณะของแผ่นรองเนี่ยนะครับ ก็จะดีไซน์ให้ ตามลักษณะรูปของเท้านะครับ ว่ารูปของเท้าเนี่ยควรที่จะเป็นลักษณะฟังก์ชันไหนหน้าที่แบบไหน เพื่อให้มีอาการ ลดอาการบาดเจ็บให้ได้ โดยหลักการแล้วเนี่ย ก็จะพยายามทำให้ไอ้ตัวผังผืดเนี่ยหย่อนให้ได้นะครับ ตัวผังผืดหย่อนให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวผังผืดมันยังตึงอยู่ เราก็จะมีอาการเจ็บนะครับ เราก็จะมีอาการเจ็บ โดยปกติแล้วการทำให้ผังผืดหย่อนเนี่ยอาจจะต้องมีการใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปที่หน้าหน้าเท้านะครับ หน้าเท้าเพื่อ ปรับให้ไอ้เจ้าผังผืดเนี่ยมันหย่อนนะครับ อาจจะมีการปรับ slope เข้าไปต่างๆนะครับ ปรับ slope หน้าเท้าเนี่ยให้ใหม่เพื่อให้ผังผืดมันหย่อน นะครับ ในส่วนของการออกกำลังกาย ในส่วนของการออกกำลังกายก็คือว่า ท่านผู้ชมก็เคยได้ติดตามเพจแล้ว หรือว่าสามารถอ่านบทความย้อนหลังได้จากเพจได้เลยนะครับ ก็จะมีบทความว่าวิธีการออกกำลังกายนั้นเป็นยังไงเนาะ ส่วนใหญ่แล้วท่ายอดฮิตเลยก็คือการ การยืด น่องนะครับ การยืดน่อง ก็ลองติดตามดูบทความแล้วก็มีรูปประกอบได้นะครับ ในส่วนนั้นนะครับ ในส่วนนั้นน่ะเป็นการยืดน่องเพื่อให้ ผังผืดเนี่ยมันถูกยืดออกไม่ให้มันตึงมากเกินไปนะครับ วิธีการทำก็คือทำได้ทุกวันเลยนะครับทำได้ทุกวันนะครับ ทำสัก สิบครั้งนะครับ ค้างไว้แต่ละครั้งเนี่ยสิบห้าวินาที แล้วทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำสักสามเซตนะครับสามเซตทุกวันเลยนะครับ ก็จะทำให้ เอ็นฝ่าเท้าที่ตึงๆเนี่ยมันหย่อนได้ แล้วก็เป็นการรักษารองช้ำได้ที่บ้านได้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้หมอก็ นำเรื่องราวดีๆกับเกี่ยวข้องกับสุขภาพเท้าเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าและวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ